ลงแล้วชอน
โอ้ย ขอลองเหยียบเส้นนะ เมื่อกี้ลองเหยียบเส้นนะ
ไม่โดนไม่โดนผมดูแล้วไม่โดนไม่โดนผมเห็น
ระวังนะ
ไม่โดนแค่ส้นแค่นี้ส้นนิดเดียว ไม่โดน
ไม่เป็นไรนิดหน่อยผมบอกไว้
เอาเหยียบเหรอ
ไม่โดนไม่โดน
ได้ออกไปแล้ว
เฮ้ยเกือบลงอ่ะ ต้องเล่นต้องเล่น โอ้โหลงอีก
โอ้ยเข้าเลย
ใช่อีกแล้วโอ้โห เอ้ยลงอีก
แรงหมด
พี่นับปล่อยไปได้ไง
ไม่ค่อยอยากกินมัน โอ้เหี้ยลงเฉย
โอ้ย ไม่นับว่ะ เปิดไม่ได้นับกูเดิมไหมเนี่ย กูตอนแรกใส่มา
คนละคู่
เอาไปซ่อมหมา
สวยคนนี้สวยคนนี้สวย
กูนี่ตอนแรกที่พี่กูจับมาเล่นไงแรกอ่ะ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ ไปเดียวเดียวเดียว
จริงไหม
เบาเบาเบา
ว้าว น่าว่าครับ
เฟกก่อน เดี๋ยวปั๊บ
สวยพี่โอ้ยเหี้ยไม่เป็นไร ดอมินิก เฮ้ยเบา
โทษโทษดำ
อะไรพี่3-2อ่ะ
ไม่มีแรงยิงเลย
ไปยกมาไปยกมา ต้องลง ต้องส่ง
โอ้โห แหลมชิบหาย
แหลมมาก
ให้มันเข้าไปง่าย
ให้มันเข้าไปง่ายจัง
เปิดผิดฝั่ง
ไอ้ยะ อ่ะฮะ
โอ้ยแรง
หลังให้หน่อย
ไม่เล่นเลย โอ้โห ไปแล้ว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 
คนเดียว อยู่ไหน
เบาเบา
อุ้ยลงนั่นน่ะ
ดึงแขน กลับยาก
ไอ้โหเป็ดด้วยร้ายว่ะ
โยกได้
เอาพี่ใครเดียวกัน
โยกได้ยิง ดียิงครับผม
5-4
ไม่ได้เอามาติดมาให้ทอมมี่
อ๋อไม่เป็นไรหรอกผมสั่งอันนี้มาผมสั่งเป็นเซ็ตแบบรวมมิตรมา
รวม
6-4
รวมไม่แพงนะ
สั่งมาเบิ้ลด้วยเดี๋ยวให้หลุยอันหนึ่ง
ชุดใหญ่เซ็ตใหญ่
มันมีแบบบิ๊กอกมีนั่นมีนี่อะไรอยู่ในนั้นเลยครับ
มีไหล่มีข้อมือ
ใช่ผมว่า
นั่นแหละ
เผื่อทำอะไร
ต้องเซ็ตอย่างนั้นนะสนุก
เยอะเกินไป
นึกว่าจะชุบแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวไปมาได้ใช้ทอมมี่ สั่งย่อยไปย่อยมาสุดท้ายผมสั่งทอมมี่อ่ะ
ใช่ผมก็แบบว่า
ผมลองแล้วผมสั่งย่อยมาที่ส้มๆถือกันน้ำ
มีไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มี
หยิบไปหยิบมานี่เกือบ400แล้วอ่ะฉะนั้นจะสั่งแบบ
เอ้า
ได้กระเป๋าด้วยนะ งั้น เยี่ยม
เฮ้ยโดน
หลุดมือพอดีโทษ
เย้
เปล่า
ได้
7-4
บอลลื่นสัตว์
ไม่มีสองแต้มเลย
ยังไง
ปั๊บปั๊บปั๊บ
ยังไงโอ้โหสวยงามวิ่งครับผมเองซี
ตามไป
โอ้ยส่งดี โยกแล้วโยกแล้ว เอาไว้ดอมไม่ได้อีก
โอ้เฟดอีก
ยังไหลลง
ไปซีไปซี
เวลาบอกเอามึงบอกเอา ตัวไปเลยเว้ย ครอสเฟก
โอ้ยเชี่ย
เอา ยิงยิงห่างแล้วยิง
ลื่นโอ้ อัพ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 
คนเดียว
94 94
เราไก่เยอะเนี่ย
รอมันไม่ส่งนาที
เลี้ยงไปคนละฝั่ง
เอาไปดิโอ้ย
ขอไปกับพี่โยง
หน้าว่างครับ
โอ้โห
โอ้ย
เต็มใบ
อ้าว
ไม่แปลกหรอกที่ไม่ลงไอ้เหี้ย
94ฮะ
อ้าวครับผม
โอ้ยนัด
เกม
เกมคู่
ลงเลยลงเลยทอมมี่ลงเลย
ไอโอ๊ตเลือกคนมา
จะเล่นต่อไหมพี่
ได้ เอาใครอีกคน
นู่นโอ๊ตอยู่โอ๊ตอยู่
อ๋อถ้างั้นโอ๊ตมายุบรวมกับพี่เลย
อ่า
แล้วก็ จะวนไหมจะออกคู่ไหมหรือยังไง
เจ็บจริงเจ็บนิ้วก้อยอยู่
อ๋อพี่นนท์ไม่รู้ไปไหน
พี่นนท์ไปวิ่งแล้วพี่นนท์ไปวิ่งแล้ว
โอเคพอดี
ก็โอ๊ตมายุบรวม
งั้นก็
แล้วก็ทีมเก่าลงไหมครับหรือจะออกคู่
เขาเหนื่อยแล้วถามเลย ไหวไหมพี่
ออกคู่ไหมพี่